ถ่าย รูปโครงสร้างอาคารโดยใช้รังสี ก็คือเหมือนกับดูเอ็กซเรย์
ใช้มุมกล้องบัง
เจ้าสาวมากใช่ไหมครับ
อือฮะ
จะได้เสมอกันครับ
เวลาเขาดูว่าโครงสร้างมันเสามันข้างในหรือเปล่าแล้วก็
คืนนี้ช่างเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกจริง ๆ ครับ
ก็อย่าง
นะครับ
ก็เออมันมีส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดว่า
ลำดับต่อไปนะครับ
ที่สะดวกสะดวกก็คือพวกเอ็กซเรย์แกมมาเรย์
ก็อยากจะให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานด้วยครับ
แต่ถ้าเกิดว่า ใช้นิวตรอนเนี่ยมันจะ ข้อดีมากกว่าก็คือ มัน ถ่ายพวกโลหะ
ครับ ก็
จะ
งานในวันนี้เอ่อ
แล้วก็ถ่ายพวกพวกวัสดุปูนเนี่ย
จะ
ก็ถ่ายได้ดีกว่า
ไม่ไม่เป็นงานขึ้นมาถ้าไม่มีทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่างานวันนี้ก็อย่างที่คุณพ่อผมได้เรียนว่างาน
เพราะว่าเพราะถ้าเป็นเอ็กซเรย์พวกนี้พวกพวกปูนพวกนี้มันจะมี
งาน อาหารบรรยากาศครอบครัว ไม่เป็น formal ก็ขอให้ทุกท่านทานอาหารให้อร่อยนะครับแล้วก็
เอ่อพวกธาตุมันเป็นธาตุเบา มันสะท้อนมันอ่ากัน
ขอให้ทุกท่าน
รังสีแกมมาได้ไม่ดีก็คือพวกนี้ถ้ารังสีแกมมาหรือเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์มันจะแค่ทะลุผ่านไปเฉย
รักกัน ไม่มีอะไรที่จะพูด
แต่ถ้าเป็นนิวตรอนเนี่ยมันจะเห็นพวกธาตุเบาก็คือตรงไหนที่มัน
ได้ มากไปกว่านี้อีกแล้วความรักนี่สำคัญที่สุด
มีความหนาแน่นต่างกันนิดเดียวเนี่ยก็โอเคมันเห็นชัดว่าว่า
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นพวกเอง
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ
มันเห็น crack หรือว่ามีความชื้นในถ้าฉายนิวตรอนจะมอง
ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติ
พวกรอยรั่วไอ้มี
ในงานวันนี้นะคะ
crack มี
แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เสียสละเวลามาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันในวันนี้นะคะ
รอยรั่วหรืออะไรพวกนี้จะชัดกว่า แต่แต่มันไม่สะดวกเพราะว่าไอ้ไอ้ นิวตรอนมัน
ก็
ผลิตเองไม่ได้
กว่าจะมีวันนี้ก็ใช้เวลายาวนานแล้วก็
ถ้าเป็นเอ็กซเรย์ที่มันก็คือ มีเครื่องผลิตเอ็กซเรย์แกมมาเรย์
ต้องฝ่าฟันกันพอสมควรนะคะว่าวันนี้
แต่ไอ้นิวตรอนเนี่ยถ้าเกิดจะเอาจริงๆก็คือต้องไปฉายที่
ถือว่าเป็น
ปสอง
สักขีพยานให้เราสองคนได้เริ่มต้นชีวิต
ก็คือยกตึกมันไปไม่ได้ไง
ด้วยกันต่อไปแล้วก็สร้างครอบครัวต่อไปนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ
นะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดแบบเอาชิ้น sample ไปไปให้ฉายก็คือต้องไปไปยกไปใกล้ reactor ไม่งั้นไม่งั้นก็ต้องใช้เป็นพวกเอ่อซอสธรรมชาติเพราะธรรมชาติข้อเสียมันก็คือความเข้มมันต่ำเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดชิ้นงานหนามากก็มองไม่เห็น
ค่ะ ตอนนี้นะคะได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะคะ พิธีการจากนี้ไปเนี่ยขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดเทียนวิวาห์และตัดเค้กค่ะ
จริงๆตอนนี้ก็มีทำให้ให้สปตท นะคือเขาหาดูว่าในแท้งเนี่ย ระดับน้ำน้ำมันเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนกันแน่ คือเนื่องจากในแท้งมันขาดความดันนะมันมีไอน้ำมันเพราะฉะนั้นระดับจริงมันดูไม่ดูไม่ออก นะ คือคือมันมันไม่ไม่ใช่ว่าเหมือนกับลูกลอยแทงน้ำธรรมดาใช้ใช้ไม่ได้
ค่ะ
ก็พวกนี้ก็คือก็
ความหมายของการจุดเทียนนะคะ
ไป ฉายดูว่าว่า
เป็นการแสดงถึงการเริ่มต้นชีวิตคู่ของบ่าวสาวนะคะ
ตรงไหนที่ความหนาแน่นมันเปลี่ยน เพราะว่าไอ ไอน้ำมันกับไอที่เป็นน้ำมันแท้ๆเนี่ยความหนาแน่นไม่เท่ากัน
ส่วนความหมายของเค้กแต่งงาน เป็นสิ่งที่แทนความหอมหวาน และหวานชื่นของชีวิตคู่ของบ่าวสาวค่ะ
ก็ส่วนใหญ่พวกนี้คือมันมันก็จะมีเทคนิคประเภทฉายทะลุถ้าฉายทะลุถ้าใช้พวกใหญ่ๆมันจะมันจะทะลุไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องฉายแล้วดูไอ้สะท้อน ที่ท้อนออกมาพวกนี้ก็ข้อเสียมันก็คือ แน่นอนว่าถ้าฉายทะลุด้านเนี่ยก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่า ถ้าฉายเป็นเป็น scatter กลับมาเนี่ยจะเจอสะท้อนกลับมาเนี่ยก็จะภาพมันจะเบลอไปพอสมควรแต่ก็ ก็ต้องแล้วแต่ตัวอย่างนะตัวอย่างมันชิ้นไม่ใหญ่มาก แต่พอมันทะลุได้ก็ฉายทะลุ
การฉายตัวอย่างฉายของจริง
ก็แล้วแต่
แล้วแต่แต่ฉายของจริงได้
อย่างอย่างเช่นไอตอนที่เขาเคยมีเคสไอ้ไอ้หัวไอ้เสา พี เอส
ผู้ใหญ่